เราจึงส่องแสงสุดที่แรงนี้มาด้วยกันทั้งนี้ที่สว่าง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน เรามาสร้างฝันด้วยกันได้
ย้อนกลับมาครับฟัง
คือแสงแห่งชัยชนะ
ก็คือรู้เลย วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันฮะจะไปแบบไวๆนะฮะผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากที่สุด
สุดขอบฟ้า
บทแรกของหนังสือ Ten Napkin เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด10กว่าบทนะครับเอาเป็นว่าสรุปออกมาบทแรกเขาบอกว่าเราต้องทำความเข้าใจซะก่อนว่าในธุรกิจเอ็มซาในธุรกิจเครือข่ายนะฮะ คำว่าการตลาดเนี่ยมันหมายถึงอะไรเราต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อน การตลาดมันคือการที่นะครับคนที่ทำการตลาดเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนนะครับ จากการที่ทำให้สินค้านั้นสามารถเคลื่อนตัวได้เช่นสินค้ามันจะมีผู้ผลิตออกมานะครับแล้วถ้ามี ใครก็ตามที่สามารถทำให้สินค้าเนี่ยเคลื่อนจากโรงงานผู้ผลิตเคลื่อนจากผู้จัดจำหน่ายไปยังผู้บริโภคได้นะครับ ค่าการเคลื่อนสินค้า เขาเรียกว่าตรงเนี้ยคือผลตอบแทนนะเพราะฉะนั้นการตลาดมันคือความหมายของ ตรงนี้คือการเคลื่อนสินค้าคนที่เคลื่อนสินค้าได้จะได้รับค่าการตลาดนะครับทำความเข้าใจง่ายๆตรงนี้นะครับแล้วถัดมาถามว่าแล้วไอ้ตรงนะฮะสามหลักใหญ่ๆในการเคลื่อนสินค้าและบริการน่ะก็คือนะครับ ประการแรกเลยคือการขายปลีกประการที่2คือ direct sale นะครับคือการขายตรงและประการที่3คือธุรกิจ เอ็มสตาร์ อยู่ในประเภทที่3เนี่ยคือ multi level marketing นะครับคือการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่ง ทั้ง3อย่างเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะขายปลีกไม่ว่าจะขายตรงหรือแม้กระทั่งการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ย มันจะเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของแชร์ลูกโซ่นะครับเพราะตัวนี้มันเป็นสินค้าเป็นตัวที่ ใช้นะครับเป็นเครื่องมือในการก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมานะครับถัดมาครับลองดูต่อว่าบทที่2เนี่ยเทนนิกินเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคืออะไร นะครับสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือเราต้องทำความเข้าใจของเรื่องราวของกฎค่าทวีคูณในบทที่2เขาเขียนว่า2คูณ2เท่ากับ4คืออะไรเช่น2นะ4 8 16 3 9 27 80 81หรือแม้กระทั่ง46 64 256เราสังเกตว่าสมมุตินะฮะการที่เราสามารถทำให้คน2คนเข้าใจเหมือนกับเราได้ นะครับจาก2จะกลายเป็น4จาก4กลายเป็น8 8เป็น16เนี่ยเขาเรียกกฎค่าทวีคูณนะครับแล้วทันทีที่เราทำให้2คนเข้าใจได้ถ้าเราเพิ่มอีกสักคนหนึ่งกลายเป็น3คนที่เข้าใจเรื่องราวของธุรกิจแบบธุรกิจ ที่เรียกว่าเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยซึ่ง มันจะต่าง จากการขายตรงทั่วไปนะครับเพราะธุรกิจแบบเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยสิ่งที่ต้องทำมันจะมี4อย่างด้วยกันนะเช่นนะ1ต้องมีการสมัครเข้ามา2มีการใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยตัว เราเองนะหลังจากนั้นเรามีการแนะนำแล้วมีการสอนงานลงไปนะครับซึ่ง4อย่างนี้ถ้าเราทำจาก2คน2คนเข้าใจมันจะทำให้เกิด4คนเกิด8คนเกิด16คนขึ้นมานะครับแล้วถ้าเราเพิ่ม การ แนะนำและสอนคนได้เนี่ย อีกสัก1คนจาก2จะกลายเป็น3แล้ว3ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ3ก็จะกลายเป็น9นี่คือกฎค่าทวีคูณนะครับ และถัดมาครับถ้า9คนสอนต่อคนละ3ก็กลายเป็น27 27สอนต่อคนละ3กลายเป็น81จาก3คนถ้าเราสามารถสอนคนได้อีกสัก1คนนะให้ทำเหมือนกับเราได้นะเป็น4คนแน่นอนครับ4กลายเป็น16 64 256และในที่สุดสมมติเฉยๆนะฮะ สังเกตนะฮะจากตัวเลขที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย2กับ3เนี่ยต่างกันแค่1นะครับแต่สังเกตลึกลงไป4ชั้นนะ81กับ16เนี่ยต่างกันถึง65ถ้าเป็น4คนนะลึกลงไป4ชั้น จาก256เนี่ยต่างกับ81เนี่ยถึง175คน แล้วถ้า4คนที่เรา สอนงาน แล้วเขาเข้าใจ เอมสตาร์ นะครับเข้าใจธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยจาก4คนเพิ่มไปอีก1คนกลายเป็น5คน5คนลึกลงไป4ชั้นเนี่ย จะกลายเป็น625คนนะครับเพราะ5คูณ5เป็น25 25คูณ5เป็น125 125คูณ5กลายเป็น625จะเห็นได้ว่าลึกลงไป4ชั้นทั้งที่4กับ5เนี่ยต่างกันแค่1คน นะฮะ แต่625กับ256เนี่ยมันต่างกันถึง369คนนะครับและดูจากตรงนี้นะครับ5กับ2เนี่ยจริงๆแล้วมันต่างกันแค่3แต่625กับ16เนี่ยมันต่างกันถึง609คน อันนี้คือเรื่องราวที่เทนเนปินสอนให้เรารู้จักเรื่องของกฎค่าทวีคูณและแน่นอนครับจากตรงนี้นี่เองเป็นที่มาที่ไปของการที่ถ้าเรามีเครือข่ายของเรา780คนนะครับที่เข้าใจเรื่องราวของเอ็มซาแล้ว780คนน่ะเขามีเครือข่ายธรรมชาติของเขาคนละ10เราจะมีเครือข่ายของเราเนี่ย 7,000 กว่าคนรวมกับคนที่เป็นผู้นำ ที่เข้าใจธุรกิจเอ็มซาเนี่ยทั้งหมดนะอีก780คนแสดงว่าเราจะมีเครือข่ายที่ใช้สินค้ากับเราเนี่ยมากถึง 8,000 กว่าคน สังเกตฮะจากการที่แต่ละคนใช้สินค้าไม่ต้องเยอะครับแค่คนละพันเนี่ยยอดรวมธุรกิจเนี่ยมันมากถึง ราวๆ10 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวอันนี้คือบทที่2ของ Ten Napkin นะครับและบทที่3ครับเขาบอกว่า ไม่ใช่บทที่3นะในบทที่2เนี่ยฮะที่แทรกอยู่เขาบอกว่าจะมีเรื่องราวของความล้มเหลวของเซลแมน Salesman Failure Syndrome นะฮะที่ภาษาอังกฤษเขาบอกอย่างนั้น มันเป็นยังไงเขาสื่อสารออกมาว่าจากตัวเราเนี่ยถ้าเรานะครับ ไปคุยกับกอ ไปชวนกอซื้อของนะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้จำลองตัวเองจาก1เป็น2นะอันนี้ในบทที่2เขากล่าวว่าคำนี้อวิศาสตร์ของเซลแมนเพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ถ้าแยกไม่ออกระหว่างการขายของกับการสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาจะตกหลุมพรางเขาอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ขายของเก่งนะครับ จากภาพตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติจากเรานะครับเราถ่ายทอดให้กอ นะครับแล้วกอสามารถถ่ายทอดให้ขอแล้วขอไข่สามารถถ่ายทอดให้คอได้นะในรูป 2.2 ตัวเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เราต้องมีทีมงานอย่างน้อยลึกลงไป3ชั้นนะครับลึกอย่างน้อย3ชั้นเท่านั้นจึงจะถือว่าเราจำลองตัวเองได้สำเร็จแค่เราไปบอกคนหนึ่งคนนะครับแสดงว่าเรายังไม่จำลองตัวเราเองลงไป นะครับ Ten Napkin เขาบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลองตรวจสอบลงไปว่าคอสามารถทำเหมือนกับเราได้หรือยัง ถ้าคอทำเหมือนกับเราได้แสดงว่าเราได้จำลองตัวเราเองลงไปแล้วนะครับลองดูภาพนี้นะครับสมมุติเราไปชวนสมชายมาได้นะครับบังเอิญสมชายเนี่ยเป็น super sales เลยขายของเก่งมากมีคนรู้จักเยอะมากไปคุยกับใครใครก็ซื้อของกับเขาหมดเลยแล้วมีคนซื้อของกับสมชายทั้งหมด130คน คำถามลองดูต่อนะพวกเราลองดูต่อตัวนี้นะ แล้ว130คนเนี่ยปรากฏว่าชวนมาได้คนละ5ลองดูนะเอา5คูณ130เนี่ยจะกลายเป็น650คน130คนที่สมชายหามารวมกับ650คนแล้วจะรวมเป็น780คนตัวเลขมันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่า เราลองดูตัวเลขตัวนี้ ถ้าเราชวนสมชาย เราสอนสมชายทำงานเป็นสมชายเลยไปสอนได้คนละ5สังเกตนะครับแล้ว5คนเนี่ยไปสอนได้อีกคนละ5จะกลายเป็น25จากกฎค่าทวีคูณเมื่อสักครู่นะครับแล้ว25คนสอนได้คนละ5จะกลายเป็น125 125สอนได้คนละ5จะกลายเป็น625ดูผลลัพธ์ตรงนี้ครับจาก5บวก25บวก125บวก125มันเป็นผลลัพธ์ที่ตรงกันเป๊ะเลยคือ780คน คำถามเราดูต่อยังไงครับว่าตรงนี้คุณคิดว่าการที่คุณเองต้องสปอนเซอร์คน130คนแล้วสอนให้เขาสปอนเซอร์คนละ5กับสอนให้คนเอาจริงเพียง5คน สอนทีมงานของเขาเพียงคนละ5เราคิดว่าตรงไหนมันเป็นไปได้มากกว่ากัน ย้อนกลับมาครับแบบเนี้ยแบบที่ว่าหาคนเก่งมา1คนนะที่ขายของเก่งๆ1คนนะครับ แล้วเขาทำให้130คนเนี่ย สามารถขยายลงไปได้แค่คนละ5เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่ง่ายๆเลยและในที่สุดนะ องค์กรแบบนี้นะครับคือความล้มเหลวของเซลแมน นะครับ สิ่งที่แทรกอยู่ในเรื่องของความล้มเหลวของเซลแมนเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะใช้เวลามากเท่าไหร่ในการที่จะมองหาคนที่เก่งๆอ่ะ130คนและจะเหลือสักกี่คนเหลือรอดอยู่หลังจากที่คุณสปอนเซอร์คนที่130ได้สำเร็จ คุณจะพบว่าคุณสูญเสียคนที่เข้ามาในช่วงแรกไปเร็วมากถ้าคุณเข้าใจหลักการ 10 Napkin นะ คือเรื่องราวของกฎค่าทวีคูณคุณจะพบว่าอัตราการเหลือรอดของคน780คนนะที่ได้มาจาก5คูณ5คูณ5นะครับคือสอนงานต่อไปลงไปเป็นชั้นๆเนี่ยจำลองตัวเองลงไปให้ได้นะมันจะมีอัตรารอดขององค์กรของเราได้มากกว่านะครับโอเค ถัดมานะครับ ไม่แน่ใจนะต้องเข้าไปดูก่อนตรงนี้ถ้าพูดมาถึงตรงนี้ส่วนใหญ่แล้ว คุยถึงเรื่องตัวเลขส่วนใหญ่คนจะ มีคนตั้งใจฟังกับมีคนที่อาจจะบอกว่าเบื่อตัวเลขพวกนี้นะฮะแล้วไม่ได้ตั้งใจฟังต่อไปบทต่อไปนะครับในเรื่องราวของ ความล้มเหลวของเซลแมนเนี่ย จริงอยู่พอเราเข้ามาทำสร้างธุรกิจเอ็มสตาร์สร้างธุรกิจเอ็มสตาร์ที่เป็นรูปแบบของการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเราจะเห็นเลยว่าบางทีเราใจเร็วด่วนได้ เราจะกระตุ้นให้คนออกไปสปอนเซอร์ ไวๆเราอยากได้ PV เยอะๆไวๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้เรากลับมาย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับคืออะไรครับ คือการที่นะครับเราต้องเข้าใจบางสิ่งบางอย่างว่าการกระตุ้นออกไปสปอนให้ผู้คนที่เราเปิดโอกาสให้นะออกไปทำการสปอนเซอร์นะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องคอยดึงคนของเราไว้ด้วยอย่างที่เราบอกต้องคอยฉีดวัคซีนไว้ด้วยเพราะคนส่วนใหญ่ฮะ หมายถึงตัวเราแม้กระทั่งตัวผมตอนที่เข้าสู่ธุรกิจเอ็มตาใหม่ๆเนี่ยนะครับจะ กระตุ้นคนของผมเนี่ยให้ออกไปทำงานคือออกไปชวนคนไวๆออกไปขยายสินค้าไวๆนะครับ สมมุตินะฮะเรามาสมมุติกันถ้าคุณที่สปอนเซอร์มาออกไปทำงานแล้วเขามาบอกกับคุณว่าอาทิตย์ที่แล้วผมสปอนเซอร์ได้ตั้ง5คนเลยนะครับเมื่อวานนี้3คนเลยนะวันก่อนก็อีก2คนวันก่อนเป็น10เลยนะเขาซื้อยาสีฟันเขาซื้อสินค้ากับผมหมดเลยนะครับเราก็คงบอกว่าโอ้ยสุดยอดเลยนะเยี่ยมมากเลยนะครับ คำถามก็คือสิ่งที่เราต้องดูต่อไปว่าเราหลังจากนั้นล่ะ คนที่เขาสปอนเซอร์คือชวนเข้ามาใช้สินค้าได้นะ5คน10คนหรือจะกี่คนก็แล้วแต่นะเขายังเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ5คนแรก คนที่เขาสปอนเซอร์มาหรือแนะนำสินค้าได้เขาหายไปไหนหมด นะฮะนี่คือความล้มเหลวของเซลแมนนะและในสุดท้ายคนที่ เราเคยอาจจะเคยชมเขาว่าเขาสุดยอดเลยสุดยอดเลยเยี่ยมมากเลยนะครับสำเร็จได้แน่นอนคำถามก็คือว่าถ้าเราไม่ติดตามดูแลเขาดีๆสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่รับคำชมจากเราต่อไปเพราะเขาไม่ได้ทำได้ดังเดิมองค์กรหรือ PV ที่เกิดขึ้นในอดีตอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ 10 Napkin บทต่อไปครับ
เราจึงส่องแสงสุดที่แรงนี้มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสงแห่งชัยชนะ สุดขอบฟ้าสุดปลายฝัน